ซื้อดินผิดมาค่ะ ซื้อคนละร้านแต่ไม่เป็นไร เรามาปลูกมะนาวเลมอนที่เราปักชำน้ำไว้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมปลูกแล้วค่ะ แล้วเราก็ปักใส่ทรายด้วยนะคะ บางต้นก็เหี่ยวก็ถอนออกนะคะ และนี่คือต้นที่เราเคยปลูกไว้ค่ะ ต้นก็ประมาณปีหนึ่งแล้วก็หกเดือนก็มีนะคะ เราก็เริ่มขยายลงกระถางเรื่อยๆ แล้ววันนี้เราก็เริ่มมาขยายอีกค่ะ วันนี้ซื้อดินผิดเราจะขยายแค่สามกระถางพอค่ะ แล้วค่อยไปซื้อดินใหม่ เพราะรากเขาเยอะมากแล้ว รากก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วเขาก็จะพร้อมโตนะคะ คือสีไม่ขาวแล้วอะค่ะ จะสีจะเข้มขึ้นก็จะใช้ได้แล้ว ถ้าสีขาวๆอยู่จะเสี่ยงนิดนึง รากจะออกตามปริมาณน้ำที่เราแช่นะคะ น้ำสูงสองนิ้ว รากก็จะออกสองนิ้วเลยค่ะ ออกตามข้อนะคะ เราต้องเอาดินกบรากให้หมดนะคะ อย่าให้รากลอยนะคะ คือเป็นการอนุบาลต้นอยู่ไว้ให้เดือนสองเดือนค่อยย้ายกระถางใหม่ รดน้ำวันละครั้งและอย่าเพิ่งออกแดดนะคะ อยู่ที่ร่มลำไรแสงส่องถึงมีแดดอ่อนๆนะคะ สักเดือนหนึ่งค่อยไว้ข้างนอกแดดครึ่งวันได้ค่ะ วันนี้ฟ้าครึ้มด้วยค่ะ เราปลูกตอนเย็น เดี๋ยวว่าคืนนี้ฝนตก เขาก็จะได้ความชุ่มชื้นของน้ำฝนอีก ก็เป็นการที่ดีเลยค่ะ ในการเริ่มต้นอนุบาล ของต้นเลมอน กิ่งที่เหลือเดี๋ยวเราได้ดินใหม่และกาบมะพร้าวค่อยมาปลูกใหม่นะคะ เอาแค่สามต้นก่อนค่ะ ต้นที่เราอนุบาลไว้ก็จะมี หกเจ็ด เดือนขึ้นไป ปีหนึ่งก็มีนะคะ ก็จะไล่เรียงลำดับไปค่ะ อันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ลงกระถางใหญ่ ก็เติมดินไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่มีกระถางใหญ่ แล้วก็ยังไม่มีที่ลง เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าทำยังไง ตัดกิ่งเลมอนเขียวๆมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัดครึ่ง แล้วก็ลิใบออกสัก สามสี่ ใบนะคะ ให้เหลือ เอ่อ ใบหรือกิ่งเนี่ย ให้เหลือประมาณ สอง นิ้วหรือ สาม นิ้วนะคะ แล้วก็ปักลงน้ำ เราใส่น้ำแค่ครึ่งขวดนะคะ แล้วเราผสม เอ่อ บี หนึ่ง บี สอง ลงไปนิดหน่อยค่ะ ช่วยกระตุ้นราก วันนี้ดินผิดไปหน่อยนะคะ มันต้องใช้ดิน ดินก้ามปูผสมกาบมะพร้าว อันนี้เป็นดิน เหมือนเป็นดินเศษ เศษผงอะไรสักอย่างหนึ่ง เศษไม้ เศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผสมกัน ดินนี้ไม่เหมาะกับการปลูกอันนี้เลย แต่ไม่เป็นไร เราอนุบาลก่อน เดี๋ยวสักพักใหญ่ๆ สักเดือนสองเดือน เราก็เดี๋ยวลงกระถางใหญ่แล้วนะคะ หรือไม่ก็เอาไปลงดินละ ให้เขาแข็งแรง แต่ถ้าลงดินเนี่ยไว้สักปีหนึ่ง แต่ถ้าลงกระถางเนี่ยก็เดือนสองเดือนก็เอาลงได้ละ มันไม่อุ้มน้ำเลย ต้องเอาน้ำรองอย่างนี้นะคะ ซื้อดินผิดมาค่ะ ไม่เป็นไร แต่อันนี้เขาโตแล้ว เดี๋ยวก็เอาไว้ข้างนอกกลางแจ้งนี่เลย ก็พอดีพี่ข้างบ้านเขาทำบ้านนิดหน่อย เดี๋ยวก็ต้องหลบ หลบไปไว้กลางเช้าได้ ตอน ตอนกลางวันไม่ได้ เดี๋ยวต้องหลบ เพราะว่ามีเหล็กนะคะ เดี๋ยวก็ต้องตัดกุหลาบดอกนี้ไป เดี๋ยวพี่เขาทำความสะอาด โอ้โห ดู รอยตีนแมว มีลูกรังด้วย รอยตีนแมว เดี๋ยวนี้เราก็ต้องไปไว้ที่ร่มๆนะคะ ไว้อย่างนี้ไม่ได้กลางแดด ขวดสีชาถึงจะติดเท่านั้นนะคะ ขวดสีชานี่เป็นขวดวิตามิน อันนี้ก็นานมากแหละ แต่ยังไม่ได้ย้ายกระถาง ความจริงย้ายได้แล้วนะคะ มันต้องใช้ดินแบบนี้ มีกาบมะพร้าว มีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผิดดิน